อาเล็กธีรเดชเปิดใจสุดอาลัย แฟนสาวโบเมลดาเตรียมบินไปเรียนต่ออังกฤษสอง เดือน อาเล็กธีรเดชพระเอกหนุ่มชื่อดังเปิดเผยความรู้สึกด้วยใบหน้าเจือความเศร้าหลังทราบข่าวแฟนสาวโบเมลดาเตรียมตัวบินไปเรียนภาษาที่ประเทศอังกฤษเป็นเวลากว่าสองเดือนซึ่งถือเป็นการห่างกันที่ยาวนานที่สุดตั้งแต่คบหาดูใจกันมา โบเมลดาได้เปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าการไปเรียนภาษาครั้งนี้เป็นเพราะเธอเป็นคนชอบพูดคุย และมักมีชาวต่างชาติเข้าใจผิดว่าเธอสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีจึงเข้ามาพูดคุยด้วยอยู่เสมอทำให้เธออยากพัฒนาทักษะภาษาให้สามารถสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่วอาเล็กให้สัมภาษณ์พร้อมสีหน้ากังวลว่าไม่เคยห่างกันขนาดนี้เลยครับตั้งแต่โตมามีแฟนไม่เคยมีโมเมนต์ที่ต้องห่างกันแบบนี้เลยคือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับแต่ปกติก็จะเจอกันบ่อยๆเกือบทุกวันพอรู้ว่าเขาจะไม่อยู่สองเดือนเราก็รู้สึกว่าแล้วเราจะทำอะไร แต่ก็ plan ไว้แล้วว่าจะบินไปหาพระเอกหนุ่มเล่าย้อนถึงช่วงเวลาที่โบมาบอกเรื่องจะไปเรียนว่าตอนแรกที่โบมาบอกว่าหนูจะไปเรียนนะจังหวะนั้นเหมือนเราสลึมสลืออยู่บนรถแล้วก็แบบตกใจครับคือรู้ว่าเขาพูดจริงแหละแต่มันก็เอทำไมจู่ๆถึงจะไปเพราะเขาไม่ได้มีมาบอกเราก่อนเลยว่าอยากไปเรียน นอกจากนี้อาเล็กยังเผยอีกว่าตอนแรกโบจะไปสี่เดือนเลยด้วยซ้ำจริงๆในใจเราก็บอกว่าไม่ให้ไปนานขนาดนั้นแต่เราไม่ได้พูดคำนี้เพราะเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาก็เลยเอาอย่างอื่นมาอ้างว่างานกำลังเยอะนะคุยกับผู้จัดการหรือยังเขาให้ไปเหรอตั้งสี่เดือนสุดท้ายพอสรุปมาเหลือสองเดือนเราก็โอเคครับเมื่อถูกถามถึงเรื่องความห่วงใยอเล็กกล่าวติดตลกถึงเรื่องแหวนที่เคยให้โบว่าแหวนวงนั้นให้ไปเพราะว่าไปโน่นเห็นแหวนแล้วมันจะได้เออมีเจ้าของแล้วหัวเราะล้อเล่นล้อเล่นครับจะบอกว่าไม่ต้องใส่ไปเพราะจะได้ไม่ต้องระวังผมเป็นคนเซนซิทีฟกับอะไรพวกนี้มากไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือเปล่าแต่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องข้อตกลงในการวิดีโอคอลอเล็กเผยว่าไม่มีครับแต่ถ้าเราว่างก็ต้องโทรหาเขาก่อนอยู่แล้วช่วงนั้นก็เตรียมตัวนอนน้อยละเพราะ time zone มันต่างกันแต่เดี๋ยวต้องคุยกันให้ดีเพราะเขาไปคนเดียวด้วยผมก็มีความเป็นห่วงอยู่แล้วครับปกติเวลาน้องอยู่ที่เมืองไทยก็จะมีคนช่วยดูแลพอไปอยู่ที่โน่นคนเดียวเราเลยค่อนข้างมีความกังวลในเรื่องการใช้ชีวิตหลายๆอย่างผมคงต้องมอนิเตอร์เขาเรื่อยๆอาเล็กกล่าวปิดท้ายพร้อมยืนยันความมั่นใจในตัวแฟนสาวว่าส่วนเรื่องหนุ่มๆไม่กังวลแน่นอนครับไม่ได้มั่นใจว่าเราเอาอยู่แต่เรามั่นใจว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นอาเล็กธีรเดชเปิดความในใจหลังต้องห่างโบเมลดาถึงสอง เดือน